วิธีการสาธิตการต่อกิ่ง
ครับ เริ่มเลยครับ
เอายัง เอาใกล้ๆแล้วกันนะ ขั้นแรกเราก็เตรียมเครื่องมือก่อน นะเครื่องมืออันนี้ก็มีไม่มากก็มีคัตเตอร์ คมๆหน่อย นะแล้วก็เทป ไว้สำหรับพันตอนที่ต่อเสร็จแล้ว นะ แล้วขั้นต่อไปเราก็ต้องเอา หากิ่งที่เราจะมาต่อ อันนี้ก็เราก็ใช้ชวนชม สีหนึ่ง มาต่ออันนี้เป็นสีชมพู ตัวนี้จะเป็นสีแดงใช่ไหม เวลาเราจะต่อเนี่ยขั้นแรกคือเรา หากิ่ง ซึ่งมันมีขนาด ใกล้เคียงกัน นะเพื่อที่ว่าเวลาประกบกันเนี่ยต่อเนี่ยมันจะได้เข้ากันได้สนิท นะถ้าอันหนึ่งใหญ่อันหนึ่งเล็กเนี่ยมันจะต่อกันไม่ค่อยสนิท หรือไม่ต้นตอเนี่ยอาจจะเป็นต้น กิ่งใหญ่ก็ได้ นะกิ่งใหญ่ก็ได้ ถ้ากิ่งมันแบบกิ่งใหญ่นะเราก็สามารถเอากิ่งพันธุ์ที่เราจะมาต่อลงไปได้หลายกิ่ง ในขณะที่ต่อเป็นตอเดียว ถ้าเราทำหลายช่องส่วนนี้ก็จะต่อลงไปได้หลายกิ่ง แบบนั้นก็ได้แต่ถ้าเราจะต่อในลักษณะแบบกิ่งต่อกิ่งเนี่ยเราก็ควรที่จะหากิ่งที่มัน เท่าๆกัน นะเท่าๆกันตอนนี้กิ่งพันธุ์ของเราคืออันนี้ใช่ไหม ก็จะเลือก อันนี้แล้วกันจะได้ง่ายดี นะจะได้ง่ายดี เราก็ตัดกิ่งที่เราจะมาต่อนะ เป็นแบบ ปลายแหลมเพื่อที่จะมาต่อกับอันนี้ได้ ก็ตัดเลย คัตเตอร์ไม่ค่อยคม เป็นลักษณะปลายแหลมแบบนี้ แล้วก็ยาวประมาณสัก นิ้วครึ่ง ถึง2 นิ้วประมาณนั้น ยาวประมาณนี้ก็พอ อันนี้ก็เป็นกิ่งที่เราจะเอาไปต่อ ต่อไปเราก็กิ่งนี้เราต่อกิ่งนี้แล้วกัน มันจะใกล้เคียงกัน เดี๋ยวดูที่กิ่งไหนดี กิ่งนี้ก็ได้นะ อันนี้ กิ่งเนี่ยเกะกะนะตัดทิ้งเลยเดียว เอาประมาณนี้ เราก็ตัดให้เป็นแบบปากฉลามลงไป อันนี้ยังไม่ค่อยดีเพราะ มันจะแหลม แต่งมันสักหน่อย ลักษณะปากฉลาม แล้วเราก็เอานี้ประกบลงไป ถ้ามันไม่ค่อยพอดีเราก็แต่ง ถ้าพื้นที่ผิวนะ พื้นที่ผิวมันสัมผัสกันมากที่สุดเนี่ย มันก็จะมีโอกาสติดมากที่สุด ก็ต่อเข้าไปประกบ ประกบในลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอาเทปมาพันเพื่อให้มัน แน่นไม่ขยับ ออกได้ไหมไม่ได้ พันให้แน่น อันนี้พันให้แน่นแค่นั้น เพื่อให้มันประกบกันไป เนื้อมันจะได้ติดกันไง หลังจากต่อเสร็จแล้วก็ เอาไปไว้ในร่ม ไว้ในร่มไม่ต้องให้โดนแดด
ครับ
แค่ไว้ในร่มแล้วก็อย่าให้โดนน้ำเพราะว่าถ้าโดนน้ำเนี่ยน้ำเข้าเนี่ยมันจะเน่า ต้องอย่าให้โดนน้ำ นะก็ทิ้งไว้ประมาณสัก15 วันหรือ30 วันอะไรพวกนี้ ก็มันก็จะติดกัน ก็เสร็จ
แล้วข้อดีข้อเสียของการต่อกิ่งมีอะไรบ้างคะ
ข้อดีของการต่อกิ่งก็คือว่า เราก็สามารถที่จะทำให้อย่างชวนชมเนี่ย เราก็มันจะมีหลายสีใช่ไหมฮะ มีสีชมพูสีแดงสีขาว มีดอกซ้อนแล้วก็ไม่ซ้อน เราก็สามารถที่จะทำให้ต้นชวนชมหนึ่งต้นเนี่ย มีหลายสีได้
แล้วทำกับต้นไม้ต้นอะไรได้บ้างนะคะ
มีหลายแบบได้ นี่คือข้อดี ก็ต้นไม้ในลักษณะที่ มีแก่น คือมีแก่น ก็จะทำได้ อย่างต้นกล้วยมะพร้าวทำไม่ได้ ใช่ไหมเพราะว่าต้นกล้วยไม่มีแก่น มะพร้าวไม่มีแก่น นึกออกไหม
ค่ะ
รู้จักแก่นมันต้องมีแกน อย่างเช่นอย่างเงี้ย ถ้าเราไปสังเกตดูต้นมะพร้าวมันจะไม่มีแกนแบบนี้ มันจะเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดหรือไม่ก็ต้นกล้วยเนี่ยจะง่ายเลย ไม่มีแน่นอนมันเป็นกาบใบอย่างเดียว มาติดกัน แต่อย่างเงี้ยอย่างพวกนี้มันจะมี ถ้าเราปอกไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีเปลือกอยู่แล้วมันก็จะมีแก่นอยู่ตรงกลาง ก็คืออย่างเงี้ยเป็นแก่น แต่ตัวนี้คือเปลือก ใช่ไหมมันจะมีแกนอยู่มันจะมีแกนกลางอยู่ แต่พวกนี้เปลือก เรียนในพวกการนำอาหารอะไรต่างๆ การนำน้ำอาหารอะไรต่างๆเนี่ยมันก็วิ่งตาม เปลือกมัน ปุ๊บไปเลี้ยงใบเลี้ยงดอก โอเคไหม
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ